เป็นไรวะ
เซ็งกันดิพี่ น้องผมแม่งโดนจับข้อหารักทรัพย์อะ
แล้วน้องเองไปขโมยอะไรมา
คือมันไม่ได้ขโมยพี่ คือมันอะเล่าให้ผมฟังว่ามันอะแค่อยู่ผิดที่ผิดเวลา มันเดินไปจังหวะที่เขาว่าของหายกันพอดีพี่
เอางี้ ก็ประกันออกมาแล้วหาหลักฐานไปสู้คดีดีวะ
ก็นี่แหละปัญหาพี่ คือช่วงนี้พี่ก็รู้ว่าผมช็อตอะผมจะเอาเงินที่ไหนไปประกันตัวมันวะ ผมก็ไม่ได้มีเงินมากมายอะพี่ พี่เข้าใจปะ
อ่ะนี่เองไม่ได้ตามข่าวสารบ้านเมืองอะไรเขาเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีโครงการปล่อยตัวชั่วคราว โดยไม่ต้องมีหลักประกันแล้วนะเว้ย
เฮ้ย ใช่เหรอพี่
ใช่ดิ
ผมต่อเนื่องไปที่เรื่องนี้นะครับศาลใจดีครับคุณผู้ชม ปกติแล้วผู้ที่ทำความผิดเนี่ยการเข้าไปประกันตัวจะต้องมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับแต่มาเที่ยวนี้เขาจะมีโครงการปล่อยฟรีไม่มีประกัน เมื่อวานนี้โฆษกศาลยุติธรรมครับคุณสุริยันหงษ์วิไลบอกว่าประธานศาลฎีกามีนโยบายคุ้มครองสิทธิเสรีภาพจะปล่อยโครงการเป็นแคมเปญ โครงการปล่อยฟรีไม่มีประกันนั่นก็คือการเอาระบบประเมินความเสี่ยงครับมาใช้แทนการเรียกให้วางหลักทรัพย์สำหรับคนที่ไม่มีเงินประกัน
ศาลเขาจะมีระบบประเมินความเสี่ยงของผู้ต้องหาหรือจำเลยเว้ย และกำหนดเงื่อนไขมานะถ้ามีความเสี่ยงที่จะหลบหนีต่ำอ่ะ ก็แค่สาบานตนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าถ้ามันมีความเสี่ยงที่แบบว่าเพิ่มขึ้นมานะเขาจะให้สวมกำไล EM หรือเรียกว่า Electronic Monitoring ซึ่งมันก็จะช่วยให้ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเนี่ยนะได้รับสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น สามารถหาพยานหลักฐานมาต่อสู้คดีได้มีสิทธิ์ในการประกอบสัมมาอาชีพได้
โอ้โห แจ๋วว่ะพี่ อันนี้ผมว่าเจ๋งเลย
แต่เมื่อศาลท่านให้ความเมตตา ให้เราได้สิทธิ์เหล่านี้แล้วเนี่ยนะ ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเองอ่ะก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเหมือนกันด้วย อย่างงงอย่างงง ก็หน้าที่ที่ต้องมารายงานตัวต่อศาลตามหมายศาลที่ศาลนัด มีหน้าที่มาพบผู้กำกับดูแล ไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ไม่เข้าไปในพื้นที่ที่ต้องห้ามที่ศาลกำหนดและก็หน้าที่อื่นๆตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนดเพราะถ้าเราไม่ทำตามนะเว้ย ศาลท่านอาจจะมีคำสั่งให้ยกเลิกการปล่อยตัวชั่วคราวของน้องเองเลยนะเว้ย
อ๋อ เมื่อก่อนอ่ะผมคิดอย่างเดียวนะว่าคุกไทยอ่ะแม่งเอาไว้ขังคนจนพี่ แต่พอมีโครงการแบบนี้ขึ้นมาผมเข้าใจเลยพี่ว่าความยุติธรรมของประเทศไทยเราอ่ะยังมีอยู่จริงเว้ย